ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมงคลชัยใจธรรมะ
ผมอานนท์นะครับ
ครับ
จากมโหสถแห่งแผ่นดินครับ
ครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ยาสมุนไพรไทย ของบริษัทมโหสถแห่งแผ่นดิน ซึ่งตัวผมเองเนี่ย ได้ไปเจอยาตัวนี้มา ดีแล้วจึงจะบอกต่อ แต่วันนี้ได้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์คุณนนท์คุณอานนท์นะฮะ
ได้เลยครับ
คือตอนนี้ มโหสถแห่งแผ่นดินเนี่ย คุณอานนท์ตอนนี้ สถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อ่า อยู่ที่หมู่บ้านเซ็นทรัลพหลโยธินนะครับ อยู่ที่หลังฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราจะให้อีกทีหนึ่งครับ
ได้ครับ
เป็นเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับของเราจดในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ครับ
เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่สามารถช่วยได้หลากหลายอาการอย่างเช่นนะครับ มะเร็ง ไต เบาหวาน ความดัน อันนี้ปิดจบได้เลยครับ ในตัวเดียวในผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
ครับ มีเห็นมีบอกปรับสมดุลของร่างกายด้วยครับ
ได้ด้วยครับ
ได้ด้วยนะครับ
เป็นองค์รวมใช่
เรื่องเลือดเรื่องเลือด
ดีมากครับ
ครับเรื่องเลือดดีมากเลยครับ เป็นการหมุนเวียนของเลือดในร่างกาย เป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพ
ใช่ครับฟื้นฟูทั้งระบบนะครับ
ครับ
มันเป็นระบบของ
ทั้งระบบเลยฮะ
เขาเรียกว่าเป็นการฟื้นฟูแบบองค์รวมนะครับ ซึ่งการฟื้นฟา ฟื้นฟูแบบองค์รวมก็คือตัวยาเนี่ยมันจะของเราเนี่ยทำจากตัว อ่า ตัววัตถุดิบก็คือวัตถุดิบของเราเนี่ยจะเป็น อ่า สมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งไม่มีการปะปนของสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ได้มาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็เราได้มีทั้งคนที่เขาเอาไปกินแล้วเห็นผลหลากหลายคนนะครับ
ครับ
แล้วก็แบบเป็นหลายร้อยคน ซึ่ง หลายร้อยคนก็คือพูดเสียงเดียวกันเลยว่า
ครับ
เป็นยาที่วิเศษมากๆนะครับ
ครับ ซึ่งซึ่งผมเองผมก็ ให้ความเชื่อมั่น เพราะว่าผมเองผมเป็นคนคนที่ทานยาตัวนี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้อันนี้คุณนนท์พูดเดี๋ยวเราจะคุยให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอ่อเรื่อง ส่วนประกอบของสมุนไพรนี่เราก็คงไม่ต้องพูดถึงว่ามันเป็นความลับของบริษัทนะครับ
ใช่ครับ
เอ่อเรื่องโภชนาการนี่เกี่ยวข้องไหมครับ ในการกินยาตัวนี้แล้วเราจะต้องไปกินอาหารยังไงแบบไหนหรือปกติยังไงครับ
อ๋อ ต้อง ต้องมีส่วนอยู่แล้วครับ เพราะว่าโภชนาการหนึ่งคือมันจะต้องมีส่วนร่วมกับตัวยาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปกินยาอย่างกรณีเราเป็นมะเร็งนะครับ ซึ่งมะเร็งเนี่ยมันจะเป็นจะต้องงดในส่วนของโปรตีนบางประเภทนะครับอย่างเช่นเนื้อสัตว์นะฮะ
ครับ ครับ
พวกไข่พวกนี้นะครับ
ครับ
พวกหน่อไม้ พวกน้ำตาลพวกนี้จะไม่ได้ครับ ซึ่งการที่คุณจะกินให้ถูกต้อง หรือว่ากินให้ถูกกับโรคนะครับ เราก็จะมีแบบด้านข้างเนี่ยครับสำหรับสแกน คิว อาร์ Code สำหรับให้คำปรึกษาโดยตรงสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคนั้นๆ
ครับ
ที่เราสามารถที่จะช่วยตอบปัญหาตรงนี้ได้ หมดปัญหาเรื่องการกินแล้วแบบไม่ถูกได้เลย
ครับ คือข้อมูลนี่ก็สแกน คิว อาร์ Code ใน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 
ในข้างกล่องได้เลยนะครับเดี๋ยวที่นี่เราก็จะขึ้นให้นะ
บรรจุภัณฑ์ข้างกล่องได้เลยนะครับ ครับ ก็ศึกษาตรงนั้นได้เลย
ใช่ครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยทางมโหสถแห่งแผ่นดินของเราเนี่ยได้มีศูนย์ประสานงาน เยอะหรือยังครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็หลากหลายนะครับ มีทั้งภาคใต้ มีทั้ง อ่า ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ รวมทั้งภาคกลางนะครับ ตอนนี้ก็ทางภาคเหนือเองก็มี มีมาร่วมกันหลาย ๆ ทางนะครับ
ครับและสิ่งที่ผมทราบมาก็คือว่ามโหสถแห่งแผ่นดินเนี่ยซุ่ม ซุ่มทำมาพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราเก็บตัวอย่างทั้งคนที่กินแล้ว
อืม
อ่า มีผลตอบรับเป็นยังไง ซึ่งเราพยายามเก็บรวบรวมเคสไว้หลากหลายเคสมาก แล้วก็คนที่กินเนี่ยคือประทับใจทุกคน
ครับ
นะ
ก็เดี๋ยวผมก็จะคุยเรื่อง อาการที่ผมได้สัมผัสในการกินสมุนไพรตัวนี้นะฮะ คือผมได้ทานสมุนไพรตัวนี้เข้าไปในวันแรก
อืม เป็นไงบ้างครับ?
ผมผมมีความรู้สึกว่าซึ่งผมเองเนี่ยผมมีอาการปวดหลังเนี่ยอยู่ประมาณสองอาทิตย์แล้ว
อืม ครับ
สองอาทิตย์ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะอะไรก็ไปเจอผู้คุณหมอทวีนี่แหละครับ
ครับ
แล้วคุณหมอทวีก็ให้ผมทานในครั้งแรกเลย
อืม กินกี่เม็ดครับครั้งแรก?
ห้าเม็ดครับ
โอ้โฮ
ห้าเม็ดเลยครับห้าเม็ดเสร็จแล้วพอกินเสร็จ ก็นั่งคุยกันอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า
ครับ
พอนั่งคุยกันชั่วโมงกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร ก็ คุยธุระกันเสร็จก็กลับบ้าน
อืม
พอกลับบ้านเนี่ยมันผิดสังเกตฮะคุณอานนท์
ครับ เป็นไงครับ?
ตอนเดินลงจากรถเนี่ยคือเราเดินลงไปเลยโดยที่ปกติมันไม่เป็นแบบนี้
ลืมตัว
ลืมตัวครับลืมตัวครับเพราะปกติมัน
<chuckles> ครับ
อาการปวดเอวนี่มันก็จะมีอยู่แต่แต่ลืมเลยลืมลืมอาการปวดเอวไปซึ่งมันไม่ปวด
อา เวลาบิดเนาะบิดตัวใช่ อื ม
แล้วเวลาเวลาจะลงจากรถเนี่ยจะต้องโอโยกก่อนแล้วก็ค่อยๆขยับขาลงนี่แต่นี่ผมเดินลงเลย
โอ้โฮ เป็นไงครับ? อืม
ตกใจเอ้ยทำไมเราเป็นอย่างนี้ ก็ก็ก็เลยโทรกลับหาหาผู้กองเลยบอกเล่าให้ผู้กองเขาฟังเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ อื้อฮือ
อาการ เสร็จแล้วผู้กองก็ให้มาทานอีกส่วนหนึ่งก็มาทานตอนเย็นวันนั้นอีกห้าเม็ด
อา ๆ ใส่พริก ห้า เม็ด
ครับมาห้าเม็ดปกตินอนเนี่ยผมจะนอนหงายไม่ได้
อืม
แต่จะนอนตะแคงซ้ายขวาคือทรมานนะครับ
อะฮะ
คือทรมานแต่คืนนั้นนอนหงายสบายเลยปกติตื่นตีสี่ตีห้าหกโมงยังไม่อยากตื่นเลยครับ
โอ้โฮ นี่แค่วันเดียวนะครับแค่วันเดียว
วันเดียวมันอัศจรรย์มาก
อือฮึ
เพราะว่าผมเจอด้วยตัวผมเอง ปกติจะตื่นเนี่ย ตีสี่ตีห้านี่ตื่นเลย
อือฮึ
นี่หกโมงยังไม่อยากตื่นเลยครับ
อ๋อ นี่แหละครับ มันก็ช่วยทำเรื่องของการปรับสมดุลของร่างกายด้วย
ครับ
ทำให้เราได้นอนหลับแบบเพียงพอเนาะ เพราะเราไม่ได้มีอาการเจ็บปวด
ครับ
ในส่วนของร่างกายต่าง ๆ เนี่ย เราก็นอนหลับลึกหลับสบาย
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของตัวยาด้วยครับ
ครับ เส้น
อา
เส้นระบบเส้น
เป็นไงบ้างครับตัวเส้น?
ก็ก็เบาครับ
อะฮะ
ลักษณะมันเบาเลยครับ แล้วเลือดหมุนเวียนค่อนข้าง
อืม
ถ้าพูดไปก็จะเหลือเชื่อเดี๋ยวจะ
ดูหน้าหน้านี่แบบว่า
หน้าตาเป็นไงครับ
ผ่องใสขึ้นแล้วก็มีเลือดเนื้อแบบ
ครับ ครับเลือดมันวิ่ง
เปล่ง ๆ ขึ้น ใช่ๆๆ
เลือดเมื่อเรารู้เลยว่าเลือดมันวิ่ง
แม่บ้านทักว่าไงนะ?
แล้ว แม่บ้านบอกว่าวันที่สองนะฮะ
อา
แม่บ้านบอกว่าทำไมหน้าพ่อบวม
ๆ นั่นไงครับ ไม่ใช่บวมนะครับ
เฮ้ย มัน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 ตึงครับมันไม่ใช่บวมแต่เขามองว่าเขามองว่าบวม
มันตึงขึ้นอ้าว เอ๊ะ นี่มัน ตัวยานี่มัน
แต่ทีนี้มันตึง
มันช่วยได้จริง ๆ นะ
เราก็ผิดสังเกตตัวเราแล้วว่าเราเอ๊ะ เรามันมันผิดปกติแล้ว
อ๋อ คือข้างในอะมันดี
แต่ ครับแต่ข้างในมันดี
มันดีขึ้นแล้วข้างใน
ระบบ ขับถ่าย
ข้างนอกมันก็เลยแบบ
ระบบขับถ่ายโอ้โหสุดยอดมาก ซึ่งเราอายุเนี่ยห้าสิบเก้าจะหกสิบแล้วซึ่งระบบขับถ่ายมีปัญหาแน่
ครับ อื้อฮือ
และที่สำคัญคุณนนท์
เป็นไงครับ?
ผมเป็นคนทานเหล้า นะฮะ
ปกติทาน
ปกติทานเย็นมาก็จะทาน
ทุกวัน
ทุกวัน
อือฮึ
วันนั้นน่ะผมเซ็นสัญญากับมันเลย
ว่า
เลิก
อื้อฮือ
ผมเซ็นสัญญาเลิกเหล้าเพราะต่อไปนี่จะเอาสิ่งที่ดีเข้าร่างกาย
โอ้โฮ เยี่ยมมาก
เพราะ กินมาตั้งนานแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลย
ๆใช่ ๆ
มีแต่มีแต่โทษกับเราแต่ในเมื่อเราเจอสิ่งที่ดี
ใช่
ที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเนี่ย มันก็ต้อง มีคัดกันบ้างแล้ว <laughs> ต้องคัดกันออกแล้ว
โอ้โฮเยี่ยมครับเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่อัศจรรย์และเป็นนิมิตหมายอันดีของของคนไทยนะฮะ
ครับ
คือผมก็อยาก บอกกับพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านที่ ยัง มีความเชื่อในเรื่องด้านสมุนไพร ในเชื่อเชื่อในด้านยาของไทยเราเนี่ยนะฮะตั้งแต่โบราณโบราณที่ปู่ย่าตายายเราคุณนนท์
ครับ ใช่ครับ
ท่านก็ผลิตรักษาโรคคนมาโดยตลอด
ใช่ครับ
ซึ่งทุกวันนี้รู้สึกจะสูญหายไปเยอะ
ใช่
แต่ณวันนี้
แล้วแล้วตัวสูตรยานี้เองเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพิ่งผลิตขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
ตัวยานี่เองเนี่ย ทางคุณหมอทวีเองเนี่ย มีการเก็บ ตัวยานี้ไว้เป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
ครับผม
อยู่ในมือแล้วไม่บอกใครเลย
ครับผม
แล้วพยายามแบบรักษาคนมาจน ยี่สิบ ปีอะครับ จนแบบว่า เฮ้ย มัน มันไม่ได้แล้ว มันคือทุกวันเนี้ยครับ โรคมันเยอะ ใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปโรงบาลทีนี่คือต่อคิวกันมีทุกอย่างครับ ไต มะเร็ง เบาหวาน ความดัน
ครับ
เยอะมาก ท่านก็เลยมองเห็นตรงจุดนี้
ครับแล้วทีนี้ผมถามคุณอานนท์นิดนึงในการประชาสัมพันธ์ให้ให้ชาวบ้านเขารู้เนี่ยมีการประชาสัมพันธ์บ้างหรือเปล่าทำไมถึงเงียบจังเลย
อ๋อ ตอนนี้ก็เริ่มประชาสัมพันธ์บ้างแล้วนะครับ
หรือจะจะบอกนะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับเพราะว่า
ครั้งแรกครับครั้งแรกนะครับครั้งแรก
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะหาความชัดเจนในส่วนของการกินด้วยนะครับว่าคนที่กินแล้วเขาได้ผลจริงไหม
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องกินด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทั้งญาติทั้งพี่น้องแล้วคนรู้จักเราเนี่ย ทั้งป่วยเป็นมะเร็งเบาหวานความดัน หรือแม้กระทั่งโรคริดสีดวงทวารเนี่ยครับ แล้วเขากินแล้วเขาดีขึ้นแล้วหายเลย ก็เราก็อยากให้คนที่เป็นคนไทยของเรานะประเทศไทยของเราเนี่ยได้ใช้กัน
ครับ
ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวยาที่เป็นยาแบบกินแล้วมันไม่ได้ผลอะ ในนั้นมีแต่แป้งครับ มันไม่ไม่ได้มี
ครับ
มีส่วนช่วยในส่วนของการรักษา มันมีแต่กินแล้วทำให้ไตพัง
ครับ
ร่างกายผุพังนะครับ แต่นี่คือเป็นสมุนไพร
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง พี่แก่กินได้อะไรนะ ห้าเม็ด
ห้าเม็ด
เช้าห้าเม็ด เย็นห้าเม็ด
ครับ
ถ้าเป็นยาโรงพยาบาลเป็นไงครับ น็อกนะครับ
โอ้โหน็อกครับ
แต่อันนี้ของเราเป็นสมุนไพรแบบ
นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ผมทานไปได้นี่วันที่หกแล้วครับ
อ่ะ ใช่ครับ
นี่วันที่หกแล้วฮะ โอ้โหดีมากแล้วก็การเดินเหินคล่อง
ใช่
เมื่อก่อนเดินจะล้มจะล้ม
อืม
นะฮะโอเค
แล้วผมบอกไว้นิดนึงคือคนที่เป็นตัวมะเร็งนะครับ
ครับ
มะเร็งเนี่ยทานประมาณเจ็ดกระปุกตัวนี้นะครับ ตัวนี้
ตัวนี้นะฮะ
เจ็ดกระปุกหายได้หายขาดได้เลยครับ
ครับ ตัวนี้นะครับเจ็ดกระปุกครับผม
ใช่ครับ หายขาดจริงนะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้าเป็นพวกฤทธิ์ ฤทธิ์สีดวงทวาร แล้วก็ ตัวเนี้ยวันถึงสองวันแค่นี้นะยุบเลยนะครับ
โอ้โหมันอัศจรรย์ขนาดนั้นนะครับ
แล้วในนี้เราให้ไปหนึ่งร้อยเมล็ดหนึ่งร้อยแคปซูลนะครับ
หนึ่งร้อยเม็ด หนึ่งร้อยแคปซูลครับ
หนึ่งร้อยแคปซูลเนี่ย แจกเพื่อนบ้านแจกคนที่รู้จักแจกคนที่เขาเป็นเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับ ริดสีดวงทวารหรืออยากจะบำรุงร่างกาย ตัวเนี้ยแบ่งกันกินได้
ครับ
ระบบพวกลำไส้ต่างๆที่เสียอยู่เนี่ยขับถ่ายไม่ได้ช่วยได้หมดเลย
ครับผม ครับผมมดลูกด้วยใช่ไหมครับ
ได้ทุกอย่างเลยในภายในนะครับ
ครับ เอาละครับ ทีนี้ในลักษณะนี้แล้วเนี่ย ในเมื่อมีของดีขนาดนี้แล้วเนี่ย ชาวบ้านหรือพี่น้องคนไทยทั้งหลายจะติดต่อทางบริษัทเราได้ยังไงครับ
ติดต่อได้เลยครับโดยตรงนะครับเดี๋ยวทางเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้
ครับ ฝากนะครับ พ่อแม่พี่น้องคนไทย ผมไม่ได้มาโฆษณาชวนเชื่อ
ครับ
สิ่งไหนที่ดีเรามานั่งบอกกัน จงเชื่อไว้ว่าสมุนไพรไทยดีที่สุดในโลกแล้วครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ